ส่องชุดมาร์กี้ราศรีที่ใส่ไปงานแต่งปอยตรีชฎา โอ๊คภัควา เจ้าสาวเห็นยังอดใจไม่ไหว ชุดนี้ใส่ได้คนเดียว ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับปอยตรีชฎา แต่งงานโอ๊คภัควา เป็นสะใภ้หงส์หยกเต็มตัวแล้ว โดยปอยตรีชฎานั้นก็ได้สวมชุดบาบา พร้อมมงกุฎดอกไม้ไหวซึ่งเป็นงานหัตถศิลป์รวมถึงมงกุฎดอกไม้ไหวฮวนกวน ซึ่งเป็นการขึ้นมือจากทองคำแท้ทั้งหมด ทั้งยังสวมใส่เครื่องประดับทองคำและเพชรพลอยโบราณที่สุดแสนจะเลอค่า และช่วงเวลาที่หลายคนรอคอยก็คือช่วงเวลาการโยนช่อดอกไม้จากเจ้าสาวปอยตรีชฎา ซึ่งก็มีคนในวงการบันเทิงอย่างอ้ำพัชราภา เมพิชชนาธไปรอรับช่อดอกไม้ โดยสาวผู้โชคดีที่คว้าดอกไม้ในงานแต่งปอยตรีชฎาได้ ก็คือเมพิชชนาธนั่นเองจ้า และมาร์กี้ราศรีก็เป็นอีกหนึ่งคนดังในวงการบันเทิงที่หากไม่พูดถึงก็คงไม่ได้จริงๆ โดยงานนี้มาร์กี้ราศรีได้ไปในชุดเดรสยาวรัดรูปเว้าหน้าโชว์แผ่นหลัง ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าหากหุ่นไม่ดีจริง ใครใส่ชุดนี้ก็คงไม่รอด โดยทางด้านเจ้าสาวป้ายแดง ปอยตรีชฎายังเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าตอนนี้เพื่อนๆแก๊งมัธยมพี่บอกให้กี้ สิบ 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 วันนี้เราจะพาไปส่องลุคมาร์กี้ราศรีในงานแต่งปอยตรีชฎาจะสวยขนาดไหนไปดูกันเลย